ผมจะทบทวนทั้งหมดเลยครับ หนังแล้วก็ซีรีส์ที่ว่าสำคัญสำหรับ Captain America Brave New World เลยครับ ถ้าสมมติว่าใครดู Captain America Brave New World ครับแต่ค่อนข้างตันงงเลยครับ เพราะจะมีหลายอย่างที่ว่าปรากฏมาครับ แล้วก็คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะทบทวนหนังแล้วก็ซีรีส์ครับที่ว่าสำคัญสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ เริ่มจากแรกเลยครับ Hulk 2008 นะครับ ตอนที่ว่า Edward Norton แสดงครับ เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ครับจะเห็นต้นกำเนิดของ The Leader เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ต้องดูหนังเรื่อง Captain America The Winter Soldier ครับ เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ครับจะเห็นการปรากฏแรกของ Sam Wilson เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ Captain America Civil War ครับ เพราะว่าในหนังเรื่องนี้ครับก็จะเห็นการที่ว่าconnection แรกเลยครับระหว่างบักกี้แล้วก็แซมอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ Avengers Infinity War ครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ Endgame แล้วก็ช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ดู The Eternals ด้วยครับ เพราะว่าในหนัง Captain America Brave New World นะครับจะเห็นว่า Celestial ตัวใหญ่ที่ว่าอยู่ในแม่น้ำเลยครับ มันเกิดใน Eternals นะครับ ที่ผมจำได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ดู The Falcon and the Winter Soldier ครับ เพราะในซีรีส์เนี่ยครับรู้สึกว่าเป็น 12 ตอนมั้งในซีรีส์เนี่ยครับจะเห็นการปรากฏแรกของ Isaiah Bradley เลยครับ แล้วก็สิ่งที่ว่าสำคัญด้วยครับ แต่มีการที่ว่าแนะนำจอห์นวอลเกอร์แล้วก็ในซีรีส์เนี่ยครับแซมวิลสันก็ได้โล่ด้วยครับ แล้วก็จะเห็นการฝึกของแซมกับโล่ของ Captain America ด้วยครับเลยมานะครับ แล้วสิ่งที่ว่าสำคัญนะครับในซีรีส์เนี่ยครับจะเห็นการปรากฏแรกของไอเซียแบรดลีย์ครับ